สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Minecraft เอาชีวิตรอดนะครับ เป็นตอนที่หนึ่งเลยนะ ก็เป็นการเอาชีวิตรอดในเวอร์ชั่น หนึ่งจุดหนึ่งหกจุดสี่ นะครับ เป็นเวอร์ชันล่าสุดในตอนนี้นะครับ ก็โอเคมาเราเกิดมาในดินแดนที่แบบว่าหุย โอ้โหมีหิมะด้วยครับแถวนี้ใช่หิมะหรือเปล่าผมว่าน่าจะใช่นะ ตรงนี้มีน้ำ ถือว่าเป็นแหล่งทำกินที่ดีพอสมควรนะครับ แน่นอนว่าเราจะ อือ เอาก่อนเลย เอาเมล็ดพันธุ์ก่อนเลย ขุดก่อนเลยครับเราขุดไปด้วยสำรวจไปด้วยน้องแกะหรือเปล่าตรงนั้นอุ้ยน้องแกะ ว้าวเจอน้องแกะด้วยมีน้องไก่ด้วยครับ เจอทั้งน้องแกะน้องไก่แหล่งน้ำ อุ้ย น้องตามมาใหญ่เลยเอากินไปกินให้ไก่ <laughs> ให้ไก่เฉยเลย ให้ไก่เฉยเลยครับ โอเคโอเคเกิดเยอะๆนะ ให้ไปหมดแล้วไง <laughs> ให้น้องไปหมดแล้ว ยังไงของเราวะเนี่ย ต้นไม้ใหญ่เต็มไปหมดเลยแถวนี้ โอเคเดี๋ยวเราจะตัดไม้กันอู้แต่ต้นไม้ใหญ่มาก ขอต้นเล็กๆก่อนแล้วกันนะครับขี้เกียจตัดมันเหนื่อย ขุดเหนื่อยอยู่เหมือนกันนะครับ โอเคเรียบร้อยครับ พังทั้งต้นเรียบร้อยแล้วเราจะสร้างก่อนเลยสร้างโต๊ะคราฟก่อน แล้วก็สร้างสติ๊กไว้เลยนะครับ โต๊ะคราฟมาหมับเขาให้ มีโต๊ะคราฟแล้วเดี๋ยวผมดูจุดที่จะวางก่อน หอที่มันแจ่มๆหน่อยแล้วกัน อุ้ยตรงนี้ก็อุ้ยตรงนี้แจ่มอยู่นะมีน้ำ มีน้ำด้วยนะครับคือแจ่มมากการที่มีน้ำเนี่ย เราจะได้ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูตรงนั้นก่อน หู ว้าวสวยมาก เป็นที่ที่ดีมากเดี๋ยวเราเอาโต๊ะคราฟไปวางตรงนู้น ละกันนะครับ เราจะสร้างหลักปักฐานตรงนั้นเลย พื้นที่เขาดีมากจริงๆเพราะว่าผมฝันไว้ว่าผมอยากเป็นนักตกปลาใน Minecraft นะครับ อุ้ยผมจะโอ้โหตรงตรงนี้เลยละกันที่สวยมากน่าอยู่มากเลยอุ้ยหรือว่าอีกฝั่งหนึ่งดีอีกฝั่งหนึ่งดีกว่า มีน้องแกะด้วยนะครับ แล้วก็เป็นพื้นที่โล่งๆสบาย เดี๋ยวดูแป๊บน่าจะมีปลาอยู่บ้างนะ โอเค เราสร้างบ้านตรงนี้แล้วกันนะครับเป็นมุมพอดีเลยนะ เป็นที่ที่ดีมากสวยมากตรงนี้ผมจะสร้างตรงนี้แหละ อ่าด้านบนมีน้ำด้วยสร้างยังไงดีวะเนี่ย เอาตรงนี้แล้วกันเอาเป็นมุมโอเค เราสร้างโต๊ะคราฟก่อนตั้งไว้ก่อนเลยนะครับแล้วก็ อ่าคราฟดาบ คราฟขวานก่อนโอเคมีขวาน มีดาบ ดาบไม้ก่อนแล้วกันนะ ดาบไม้โอเคครับเดี๋ยวเอาขวานตัดต้นนี้ก่อน ไม่พึงประสงค์ต้นนี้ขวางทางทำหากิน โอเค ตัดไปก่อนตัดไปก่อนแล้วก็จะฆ่าน้องแกะนะครับ ดูโหดร้ายไหมเดี๋ยวฆ่าน้องแกะสามตัวแล้วกัน ฆ่าที่แบบสีเหมือนกันเท่านั้นสองครั้ง หนึ่งสองโอเคครับอีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายครับสั่งเวยมาซะดีๆ
No! God, please, no! No!
<laughs> นี่แน่นี่แน่ เรียบร้อยน้องแกะตายหมดเลย <laughs> ทั้งสามตัวนี้คือตายหมดเลย เดี๋ยวเราจะปลูกต้นไม้ไว้ด้วยนะครับปลูกไว้ ต้นกล้าตั้งไว้ ตั้งไว้โอเคแจ่มมาก ของเก็บไม่หมดเก็บไม่หมดครับ แล้วก็พยายามขุดพืชไว้นะครับขุดต้นไม้ไว้ เพื่อจะได้เอาทำเป็น แหล่งเพาะพันธุ์ของน้องไก่อุ้ยแต่ว่าแถวนี้คือน้ำเยอะมากแล้วก็จะได้แบบเอาไปปลูกด้วยนะครับเป็นต้นข้าว เก็บมาหมดเก็บมาหมดนี่แน่ เอาให้หมดเลยหญ้ามันลอย <laughs> หญ้ามันลอยเฉยเลยอะไรวะน้า อุ้ยคือที่วิวดีมากน่าอยู่มากครับจริงๆที่คือน่าอยู่มากอันนั้นคืออะไรอ่ะอุ้ยฟักทองหรือเปล่า ว้าวฟักทองขุมทรัพย์ อุ้ยเสียงหายเลยดีใจมาก ขุมทรัพย์ครับขุมทรัพย์เอาเลยฟักทอง เอาให้หมด เอาอุ้ย <laughs> วาร์ปวาร์ปเอาให้หมด เอาให้หมดฟักทองขนให้หมดเออ เออเอาให้หมดเลย ฟักทองฟักทองเรียบร้อยครับเคลมหมดแล้ว ได้ฟักทองมาแล้วถือว่าดีมากเลยนะการที่เราได้ฟักทองมา จะได้สร้างหุ่นโกเลมสร้างนู่นนี่นั่นนะครับ สิ่งของที่มัน เอาไว้ปกป้องบ้านเรานะครับดีมากจริงๆอันนี้ผมพูดเลย ดีมากได้มาเจ็ดอันเนี่ย เดี๋ยวเราปลูกต่อเลยนะนี่ทำเป็นเมล็ดได้นะครับเมล็ดฟักทอง ไปตรงนั้นคือน่าจะมีลาวาหรือเปล่า ฝั่งนั้นน่าจะมีลาวาอยู่นะครับเหมือนไฟจะไหม้อยู่ น่าจะมีลาวา เดี๋ยวไว้ก่อนเราจะสร้างหลักปักฐานแถวนี้ก่อนนะครับ สร้างเป็นบ้านเล็กๆก็ยังดีนะครับบ้านเล็กๆไว้ก็ได้ สร้างตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ เป็นที่ที่สวยอยู่นะ ผมจะตั้งก่อน นี่ ครับเป็นไม้โอ๊กนะครับแล้วก็ ผมอยากได้แบบเป็นต้นเลยแบบว่ายังไม่ได้แบบแปรรูป คือตอนนี้เราโอ้โหเหมือนจะมีอาหารแล้ว เราอยากได้เตาเผาอ่ะเดี๋ยวไปหาเตาเผาก่อนแล้วค่อยแบบ ค่อยสร้างบ้านแล้วกัน ฮึบอ่าโอเคกระโดดข้ามมา ต้องขุดไม้ก่อนครับสร้างอีต้อก่อน โอเคขุดไปครับอ่าเรียบร้อยครับพังทั้งต้นนะ สบายมาก แล้วก็ขุดต้นตรงนี้ต่อนะครับเอาให้หมดเอาให้หมด เอาให้หมดโละให้หมดครับ โอเค โอเคเรียบร้อย ขุดให้หมดเลยนะ ขุดฝั่งนี้ก็ได้ หันหลังเข้าหาน้ำ มีปลาหมึกด้วยแฮะ ดีมากอุ้ยแอปเปิลของดีของดีเอาไว้แบบประทังชีวิตก่อนเดี๋ยวต้องต้องกินก่อนเลยอะ แบบว่าเริ่มต้องการอาหารแล้วกรึบโอเคถือว่าอิ่มอยู่ถือว่าดีถือว่าดีถือว่าอิ่มอยู่นะครับ ไหนที่ที่เราจะสร้างบ้านแล้วอ่าตรงนี้นี่เอง จะหลงทางหรือเนี่ย <laughs> จะหลงทางแล้วอ่ะ โอเคเดี๋ยวผมสร้างเป็นอีต้อก่อนนะครับ อีต้อสร้างอย่างนี้ อย่างนี้โอเค แล้วก็ สร้างไปเป็นจอบด้วยนะครับ สร้างอันนี้ก่อนแล้วก็สร้างจอบนะครับโอเคหมดพอดีเลย นี่โอเคครบแล้ว อุปกรณ์ทำงานของเรานะครับ ผมว่าเดี๋ยวผมขุดน้ำตรงนี้ให้แบบลึกกว่าเดิมก็ได้นะอุ้ยเสียงอะไรอ่ะ มีเสียงซอมบี้ด้วยครับอุ้ยขนลุกเลย มีเสียงซอมบี้แล้วก็หรือว่าตรงนี้มัน มันต่อจุดไปถึงด้านล่างวะเนี่ยไม่แน่ใจนะลองขุดไหม ลองขุดแล้วกัน ลองแบบแต่งให้แบบมันสวยแล้วกัน โอเคเดี๋ยวแต่งพื้นที่ให้สวยด้วยนะ อุ้ย โอเคขุดให้หมดเลยครับ หรือว่าเราสร้างบ้านตรงนี้ดีอุ้ยวิวดีมากผมว่าเราสร้างตรงนี้ก็ได้นะ วิวคือดีมากครับ มีน้ำช่างมันเราแต่งเอาเลยแล้วกันนะครับมีแม่น้ำหน้าบ้าน ถือว่าดีอยู่ โอเคขุดให้หมดขุดให้หมด เอาให้มันเชื่อมกัน โอเคเรียบร้อย ก็เป็นอย่างนี้แหละ หุยแล้วโหตรงนี้มัน มีมานิดนึงอ่ะช่างมันแล้วกัน นี่เอาให้แบบอ่าประมาณนี้แล้วกัน โหคือดีมากครับเป็นที่ที่สวยมาก หุยมีเสียงซอมบี้จริงๆนะเนี่ยผมไม่ได้พูดเล่น <laughs> มีเสียงซอมบี้จริงๆเนี่ยตกลงมันดีไหมเนี่ยที่ตรงเนี้ย เริ่มไม่แน่ใจแล้วครับ ไม่รู้ว่าดีจริงหรือเปล่า มีเสียงซอมบี้ด้วย แล้วคือจะมืดแล้วยังไม่ได้ครับไอ้นั่นเลยเตียงเดี๋ยวครับเตียงก่อน เตียงหนึ่งสองสามโอเคแล้วก็นี่ขนแกะมาวางไว้ด้านบน โอเคเรามีเตียงแล้วครับปลอดภัยได้ โอเคแล้วผม อ่ะขุดให้หมดขุดให้หมดขุดให้หมดโอเค ขุดให้หมดเลย นี่ขุดให้หมดเลย จะได้อุ้ยจะพังแล้วครับมันมีเสียงแจ้งเตือน ขุดไปขุดไปอย่าไปสนใจอย่าไปสนใจ เดี๋ยวผมว่านะจริงๆมันน่ารำคาญมากเลยนะไอเสียงแจ้งเตือนเนี่ยแบบของจะพังนะครับแต่ผมเอาออกแล้วกันนะครับใน part หน้านะครับ ส่วน part นี้ก็ เอาไว้แบบนี้ก่อน <laughs> รำคาญไปก่อนนะครับขออภัยด้วยนะ นี่ อุ้ยเสียงอะไรไม่รู้อะตลอดเลยเสียงดัง ปึ๊บปึ๊บหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้า โอเคมีเมล็ดสิบเก้า สิบเก้าอันสิบเก้าต้น ครบปะเนี่ย อ่าครบพอดีครับ อุ้ยผมอยากได้โหแย่แล้วครับ เรายังไม่ได้ก้อนหินเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวผมวางเตียงนอนก่อนแล้วก็นอนเลยแล้วกัน <laughs> นอนเลยอุ้ยเสียงซอมบี้ด้วย อ่านอนได้แล้วครับสวีทดรีม โอเคเรียบร้อยนอนไปก่อน เป็นการ save แล้วเสียงซอมบี้อยู่ใต้ตีนเราเลยนะผมสงสัยว่า สงสัยต้องทำเหมืองแถวๆนี้แล้วแหละ นี่ผมสร้างเหมืองตรงนี้เลยแล้วกัน หรือว่า ตรงนี้หรือเปล่า ผมว่าผมว่าใช่ มาเจอแมงมุมเออนี่แน่อุ้ย โดนทีนึงยังก่อนโอเคครับ หุย มาเป็นเหมืองเลยหุยใจเย็นใจเย็นเราไม่มีชุดเกราะครับต้องใจเย็น ผมไม่ต้องสร้างเหมืองแล้วแหละอุ้ยใต้ตีนเรานี่อุ้ยเหมือนจะมีแร่อยู่เยอะเลย โอเคโอเคเราเจอเหมืองแล้ว เหมืองที่ส่งเสียงเมื่อคืน ดีหน่อยดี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 มากครับ เรารู้ที่มาของเสียง ถือว่าดีหน่อยคือใต้พื้นพิภพเรามัน มันมีซอมบี้อยู่ <laughs> ช่างมันนะครับเราแค่อย่าสร้างบ้านให้มันลึกนะครับ โอเคเราขุดหินก่อนนะอยากได้หินไป สร้างสิ่งของนะครับ อยากได้เตาเผาแล้วก็อยากได้ชาโคด้วยตอนนี้ อยากได้มาก ก็คือเสียงนิดมาเต็มอะ เสียงมาเต็มมาก อุ้ยมีซอมบี้ มี skeleton มีแร่ iron นะครับมี iron ขึ้นมาไอ้หนุ่มอุ้ยมี มี creeper ด้วย โหคือ ลึกมากคือที่นี้ลึกมากเดี๋ยวไว้สำรวจนะครับทีหลังต้องสร้างบ้านก่อนตอนนี้นะครับ ต้องสร้างบ้านก่อนจริงๆ ไม่งั้นไม่ได้ เราจะเอาหินอย่างเดียวนะตอนเนี้ย คือไม่มี charcoal เราต้องสร้างอาหารน่ะต้องทำสเต็กกินน่ะ แต่ว่าหายากจัง เราได้โอ้เราไม่ได้ใยแมงมุมเหรอตอนที่ฆ่ามันอะเหมือนจะไม่ได้นะ เหมือนจะดวงซวยไปนิดนึงอุ้ยอุ้ยอย่าโดนเจ็บเจ็บหนักอยู่เจ็บอยู่เหมือนกัน ครบหรือยัง เก็บไปให้เยอะๆเลยนะอุตส่าห์มาตรงนี้แล้วนะครับ โอเค เฮ้ยขึ้น <laughs> ขึ้นทำไม <laughs> ขึ้นไหนจังเลย อยากได้ชาโคอะครับอยากได้ถ่านหินน่ะไปดูฝั่งนู้นไหมไอ้ที่ไฟไหม้อะ เราไปดูเลยไหม ผมอยากรู้ว่าครับว่าอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมไปเลย ปลูกต้นไม้ก่อน ระหว่างจะไป ขอปลูกตรงนี้ก่อน อ่ะสองต้องเว้นระยะห่างไว้ใช่ไหมเท่าที่ทราบมา โอเค ถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจ <laughs> อ่ะโอเคครับปลูกไว้ก่อนแค่นี้ก่อน ระหว่างเดินไปก็ปลูกต้นไม้ไปด้วยนะครับ รักป่านะครับรักป่า โอเคปลูกไปด้วยปลูกไปด้วย ผมว่าฝั่งนั้นต้องมีแน่ๆเลยนะครับของที่เราต้องการ น่าจะมีนะ เรามาดูแล้วกันนะครับว่าจะมีหรือเปล่าต้องข้ามแม่น้ำไป แม่น้ำเล็กๆอุ๊ยอ่ากระโดดไม่ถึง อุ๊ยแต่ว่าฝั่งนั้นคือ โห น่าจะมีเอ้ยผมผมเจอแล้วว่ะ ว่าแต่ตรงนี้มันคือลาวาถูกไหม ว้าวมีลาวาด้วยแจ่มครับ ดีดีดี จะได้ทำ obsidian นะครับ ไปนรก <laughs> คิดคิดแล้วก็น่ากลัวอยู่นะของเรายังไม่ค่อยมีเลยไงของน้อยมาก มีหินเยอะมากเลย เราจะหิวตายแล้วเนี่ยขอขุดก่อนแล้วกัน โอเค โอเคครับได้ อี เอ็กซ์ พี ด้วยนะ ขุดไปเลย โอเคเราเอาแค่สองอันก็พอนะครับไม่ต้องหาเยอะแต่เราจะเอาต้นไม้ไปทำนะครับ เอาต้นไม้ไปทำเป็นชาโคจากโคธรรมดานะครับเป็นชาโค มีน้องปลาหมึก มีใครทราบไหมครับว่าน้องปลาหมึกเนี่ยมันเอาไว้ทำอะไรผมเล่นผมจำได้ว่าเมื่อก่อนผม ฆ่าอย่างเดียวเลยไม่ได้แบบเอาไปทำประโยชน์เลยนะครับมันน่าจะมีประโยชน์ใช่ไหมเจ้าน้องปลาหมึกอะ่ะ ผมไม่ทราบเลยแฮะอันนี้นะครับ คอมเมนต์บอกกันได้นะ เดี๋ยวเรากลับที่อยู่เราก่อนนะครับหุยไกลอยู่ไกลอยู่เหมือนกัน อ่าเดินช้ามากเพราะว่าหิวมากนะครับ หิวจะจัด ถึงยังเนี่ยอ่าถึงแล้วดูง่ายหน่อยเพราะว่าเราปลูกปลูกพืชปลูกผักไปแล้วนะครับ <laughs> มันเลยดูง่าย โอเค เดี๋ยวเราสร้างก่อน สร้างเป็นที่เผา นี่ แล้วก็ตั้งไว้ตรงนี้ละกัน ด้านบน เอาโคตั้งไว้ครับ แล้วก็เอาอันนี้ตั้งไป ถูกปะเนี่ย นี่แบบนี้สลับกัน <laughs> ผมตั้งสลับกันนะครับทุกคน บ้าจริง ป่งๆมากเลยอ่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะเผาเนื้อกันนะครับ มีได้มาก้อนหนึ่งแล้ว ชาโค เอาไม่ต้องเอาเยอะก็ได้นะจริง ผมว่าเดี๋ยวเราหายนั่นเพิ่มเลยระหว่างนี้นะครับ ระหว่างเผา ไปตัดไม้ทำนู่นทำนี่ทำนั่น รอไปก่อนนะครับ นี่ตัดต้นนี้รอเลย น่าจะเสร็จพอดีหรือเปล่า โอเค เรียบร้อย ตัดให้หมดเลยนะ เราค่อยปลูกใหม่นะครับ โอเค ได้แอปเปิลมาด้วย กินก่อนเลย โอ้แอปเปิลสองลูกเลยเหรอ ว้าว แจ่มมากเลยครับ แอปเปิลสองลูกเลย ดีมาก กิน อ่า ไม่หิวแล้ว วิ่งได้แล้วครับ คือถ้าหิวเนี่ยมันวิ่งไม่ได้เนาะ อุ้ยน้อง เอาน้องตาย <laughs> น้องตายแบบงงๆ ซึ่งเรามาพอดี มันเอาไว้สร้างอะไรได้บ้างอะเนี่ย ผมไม่รู้อะ เดี๋ยวดูซิ อันนี้มัน โอ้ สร้างยังไง โอ้ น่าจะสร้างยากอยู่ สร้างด้วยแร่ แร่ที่เราไม่เคยเห็นเหมือนกัน น้องเต่า โอ้ นี่คือสร้างเป็นซุปเต่าได้นะครับ แล้วก็มีธนงธนูอะไรนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดเลยครับ ก็เดี๋ยวผมขอจบ part นี้ไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมันจะยาวนะ โอเค part นี้ก็เป็นการเริ่มต้นชีวิตนะครับ แบบง่ายๆนะครับ สไตล์เจอแกะตอนแรกเลยถือว่า lucky มาก โอเคครับ ก็สำหรับ part นี้ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามาดูกันนะครับ ก็อาจจะแปลกหน่อยที่ผมเล่น Minecraft จริงๆผมเล่นมานานแล้วนะครับ แค่ลบแล้วก็ลงใหม่แล้วก็เพิ่งกลับมาเล่นนะครับ สำหรับ part นี้สวัสดีครับ ไว้เจอกัน part ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม เจอกันครับ